สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไม้ใบสวยๆกันนะคะ วันนี้พาชมมุมเลี้ยงไม้ใบนะคะ มุมเล็กๆของที่บ้านเองนะคะ ต้นนี้คือต้นมอนสเตล่าค่ะ กำลังแตกยอดอ่อนเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝน ต้นไม้ก็จะแฮปปี้มากๆเลยค่ะ เวลาเขาโดนฝนแล้วนะคะ เขาก็จะแตกยอดไวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะคือฟิโลเดนดรอนซานาดูนนะคะ หรือคนไทยจะเรียกว่าฟิโลใบมะละกอนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็กำลังแตก แตกใบใหม่ค่ะ ส่วนต้นนี้คือเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ต้นเล็กๆค่ะ ต้นเฟิร์นต้นนี้นะคะ คือเขา เขา เขาเกิดขึ้นเองนะคะ สปอร์เขาลอยมาจากต้นใหญ่นะคะ แล้วเขาก็มาติดอยู่ที่กระถางของบอนไซนะคะ กระถางใบนี้คือเมื่อก่อนจะเลี้ยงบอนไซนะคะ แล้วเขาอยู่ๆเขาก็มาเกิดเองเลยค่ะ แล้วส่วนบอนไซก็คือตายไปนะคะ ต้นนี้ก็เลยยึดครองบ้านใหม่ของบอนไซไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นบ้านของนางไปแล้วนะคะ แล้วนางก็โตไวมากเลยค่ะ ถ้าอยู่ในที่ร่มๆนะคะ ชื้นๆนะคะ ส่วนต้นนี้พี่ใหญ่ของเรานะคะ ก็คือ มอนสเตอร่าเขียวค่ะ เป็นมอน เป็นมอนพันธุ์ใจแอนนะคะ ใบเขาจะใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ปลูกลงกระถางนะคะ ที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่ค่ะ เขาจะได้หาอาหารได้สบายๆนะคะ แล้วก็ไม่อึดอัดด้วยค่ะ มอนสเตอร่าใจแอนต้นนี้ก็กำลังแตกยอดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ นะคะ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะแสงนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ เขาก็กำลัง กำลังแตก ทยอยแตกยอดอ่อนกันทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะก็คือต้นบีโกเนียค่ะ กำลังออกดอกเช่นกันค่ะ ต้นนี้ก็เลี้ยงมานานพอสมควรแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างโตขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ออกดอก ออกดอกไปสองรอบแล้วนะคะ ชอบที่ใบของเขานะคะจะสีสวยนะคะ บีโกเนียมีสองต้นนะคะ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาจะออกแบบเหมือนใบเขาจะ จะเน่านิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าให้น้ำเยอะเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะใบของน้อง เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะ จะ จะตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าเขาจะลามไป ไปหลายใบแล้วค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่า รากของเขาน่าจะละ น่าจะเน่านะคะ เพราะว่าได้รับน้ำมากเกินไป เดี๋ยวจะพามาชมไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คือ น้อง Pink Princess ค่ะ Philodendron Pink Princess นะคะ ตอนนี้เป็นไม้กระแสมากเลยนะคะ เป็นไม้ใบที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็สีสันนะคะ หวานมากๆเลยค่ะ ใบเขานะคะจะมีให้สีชมพู สีชมพูนมนะคะ ละมุนละมุน น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครได้ทดลองเลี้ยงแล้วนะคะ รับรองว่า ติดใจทุกคนเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย ก็เป็น เป็นไม้หายากตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแรงมากในขณะนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็คือจะชมพู ชมพูทั้งใบเลยค่ะ แต่ใบนี้เขาก็คือใบเขาเสียนะคะ ก็เลยตัดออกค่ะ เพื่อจะได้ไม่ ไม่ลามนะคะ เพราะถ้าใบเน่าแล้วเนี่ย คือเขาก็จะลามไปทั้งใบเลยนะคะ ก็จะมีวิธีก็คือค่อยๆเล็มตัดออกนะคะ ตรงส่วนที่เขาเน่าเสียนะคะ เพื่อจะได้ไม่ลามไปทั้งใบนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็กำลังแตกใบใหม่เช่นกันค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ ต้นนี้เขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใบใบค่อนข้างใหญ่มาก ยังมีหน่อเล็กๆอยู่ข้างในอีกนะคะ แต่ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีน้อง Pink Princess อยู่สามต้นนะคะ มีความสุขมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะอยากตื่นเช้านะคะ เพื่อจะได้รีบลงมาดูแลต้นไม้ของเรานะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เพิ่งได้น้องมาวันนี้เองค่ะ เป็นไม้ด่างเช่นกันนะคะ เพิ่งได้น้องมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือต้น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ ก็อยู่ในตระกูลของ ฟิโลเดนดอนเหมือนกันนะคะ เป็นฟิโลเดนดอนคาราเมลมาร์เบิลนะคะ ก็คือเขาก็จะเป็นพันธุ์ด่างเช่นกันค่ะ คิดว่านักสะสมต้นไม้นะคะ น่าจะมีพันธุ์นี้กันนะคะ เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากนะคะ แล้วก็มีความสวยน่ารัก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ คนไทยส่วนใหญ่จะเรียกพันธุ์นี้ว่าฟิโลใบเลื่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าลักษณะใบของเขาจะเหมือนใบเลื่อยนะคะ เขาก็จะมีความด่างนะคะ ต้นนี้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นใบด่างนะคะ ก็จะหายากนิดนึงนะคะ ในท้องตลาด หรือถ้าหาได้ก็จะค่อนข้างราคาสูงนะคะ ส่วนใหญ่ในท้องตลาดจะเป็นฟิโลใบเลื่อยที่เป็น เป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็กำลังแตกยอดอ่อนเหมือนกันค่ะ ใบอ่อนกำลังงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าปลูกไม้ใบช่วงฤดูฝนนะคะ เลี้ยงไปสักพักนะคะ ใบเขาจะแตกยอดอ่อนออกมาค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็คือต้นลิ้นมังกรนะคะ เล็กๆน่ารักค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็แตกยอดอ่อนเหมือนกันค่ะ น้องเพิ่งมาวันนี้วันแรกนะคะ ก็มีใบอ่อนขึ้นมาให้ชื่นชมแล้วค่ะ ความสุขของคนรักต้นไม้ใบไม้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ได้ชื่นชมนะคะ ใบไม้เขียวสดชื่น แล้วใบไม้แต่ละใบเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง ซึ่งไม่เหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้กับโลกของเรานะคะ พันไม้นานาชนิด แต่กิ่งก้านสาขาให้เราได้ชื่นชมนะคะ ทั้งสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับโลกเราด้วยนะคะ มีประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไม้ใบเพิ่มเติมนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็คือคล้าขุนแผนนะคะ ต้นคล้าก็น่าสะสมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าใบของเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ สวยงามต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังมีน้องไม้ใบนะคะ สวยๆอีกหลายต้นนะคะ ก็จะทยอยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะต้นนี้คือต้นไทรใบสักค่ะวันนี้ขอพาเพื่อนๆชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีต้นไม้ใหม่ๆจะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ